การดำเนินชีวิต คือการดำรงอยู่ของชีวิต แล้วเรา จะดำเนินชีวิตอย่างไร ให้ได้รู้สึกถึงการมีชีวิตอยู่ อย่างไรก็ตาม เมื่อเราเจอกับสิ่งที่ไม่คาดหวัง จะทำให้เรารู้สึกท้อแท้ในชีวิตได้ ตั้งแต่วันที่เราเกิด ทุกชั่วโมง ทุกเวลา มนุษย์ ต้องต่อสู้กับทุกสถานการณ์ลำบากที่เข้ามาในชีวิต ในวันนี้ ภายใต้อำนาจของยุคอุตสาหกรรมสมัยใหม่ มนุษย์ ต้องอยู่ภายใต้ภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ทั้งมลพิษจากอุตสาหกรรม และจังหวะความเป็นไปของโลก ทำให้มนุษย์มีสุขภาพแย่ลง ภัยพิบัติและโรคทุกชนิด ก็ซ้ำเติมชีวิตมนุษย์ตลอดเวลา ครั้งหนึ่ง ในวิกฤตการการเงินของศตวรรษ ได้ส่งผลกระทบต่อความมั่งคั่งของคนทั่วโลก สุขภาพของเรา ก็แย่ลง และความมั่งคั่งทางด้านการเงินได้หมดไป ชีวิตที่มั่งคั่ง และมีความสุข กำลังเป็นเพียงแค่ความฝันที่ห่างไกลออกไปทุกที โอกาสกำลังเลือนหายอย่างรวดเร็ว และน้อยลงไปทุกที แล้วเรา จะยืนอยู่ที่ใดบนโลกใบนี้ได้ อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณเปิดหัวใจของคุณให้กว้าง คุณจะพบกับแสงสว่าง ที่จะนำทางคุณ ไปสู่ความสำเร็จ ในโลกใบใหม่ แห่งการมีสุขภาพดีและมีความมั่งคั่ง เทียนส์ จะเป็นผู้ที่คอยปกป้องคุณ ให้ผ่านความเดือดร้อนและความทุกข์นี้ไปได้ ให้เราเป็นผู้มอบพลังแห่งความแข็งแกร่ง เพื่อสร้างความสุขให้คุณได้ไหม เมื่อเราสามารถทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีได้ เมื่อเราสามารถโอบล้อมคุณไปด้วยความมั่งคั่งได้ เทียนส์ จะนำมาซึ่งพลังอันน่ามหัศจรรย์ และจะพาคุณก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ ก้าวเดินไปพร้อมกับเรา และมาร่วมกัน ถอดรหัสความลับของเทียนส์กันเถอะ บริษัทเทียนส์ประเทศไทยจำกัด พร้อมเปิดตัวทั่วประเทศ กับความยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ธุรกิจระดับโลก สร้างคนธรรมดาจากรากหญ้า สู่เศรษฐีทั่วโลกมาแล้วกว่า 15 ปี คุณพร้อม ที่จะเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจหรือยัง เตรียมตัวเตรียมใจ พร้อมรับธุรกิจเทียนส์อุตสาหกรรมธุรกิจแสนล้าน ธุรกิจแห่งอนาคต ธุรกิจในฝัน ของคนที่ต้องการความสำเร็จในชีวิต แบบไร้ขีดจำกัด บริษัทเทียนส์กรุ๊ป ได้ก่อตั้งโดยท่านประธานหลีจินหยวน มหาเศรษฐีอันดับสอง ผู้มีเมตตาธรรมอันดับสามของจีน นักธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งเอเชียและสหประชาชาติ เป็นหนึ่งใน 24 คณะกรรมการ และ1ใน 5 ผู้สนับสนุนหลัก ของสมาพันธ์การขายตรงโลก ลงทุนทั่วโลกมากกว่า 65,000 ล้านบาท ใน 200 กว่าประเทศทั่วโลก เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ และ AMEX ของอเมริกา ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลในแต่ละประเทศ และองค์กรระดับโลก มียอดขายกว่าแสนล้านบาทต่อปี เป็นบริษัทเครือข่ายที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก มีโรงงานอยู่ทั่วโลกในหลายประเทศ ทั้งอเมริกา ยุโรป และเอเชีย มีศูนย์วิจัยและพัฒนาสินค้ามาตรฐานโลก ลงทุนกว่า 20,000 ล้านบาท พร้อมด้วยนักวิชาการ ศาสตราจารย์ และด็อกเตอร์มากกว่า 500 ท่าน เป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับบริษัทยาไฟเซอร์ของอเมริกา บริษัทเครื่องสำอางชิเชโดประเทศญี่ปุ่น บริษัทลอรีเออร์ประเทศฝรั่งเศส เพื่อผลิตสินค้าคุณภาพสูงในราคาท้องตลาด ใช้กลยุทธ์ทฤษฎีใหม่ สร้างซูเปอร์มาร์เก็ตแนวใหม่ทั่วโลกมากกว่า 30,000 แห่ง ในนามว่า Banner Store เพื่อรองรับการเติบโตของสมาชิกเทียนส์ได้รับผลประโยชน์กลับคืนในส่วนของตัวเอง และเครือข่ายผู้บริโภค จากการซื้อกิน ซื้อใช้ในชีวิตประจำวัน งานประชุมใหญ่ระดับสากลที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อนของธุรกิจเครือข่ายในโลกนี้ สมาชิกมากกว่าแสนคนในแต่ละครั้งจากหลายประเทศทั่วโลก แสดงถึงความยิ่งใหญ่และผู้ประสบความสำเร็จในธุรกิจเทียนส์เป็นเวลากว่า 15 ปีแล้ว สร้างนักธุรกิจจากรากหญ้าสู่เศรษฐีมากมายใน 110 กว่าประเทศทั่วโลก ในแผนการสร้างรายได้มีถึง 7 ช่องทาง เป็นแผนสร้างรายได้แบบสะสมความสำเร็จที่ง่ายๆ สบายๆ แบบที่คุณหรือใครๆก็ทำได้ มีความแตกต่างและมีจุดเด่นกว่าทุกแผนธุรกิจ เป็นแผนการตลาดที่เรียกว่า Stair Step Unit Level ที่รับค่าแนะนำไม่จำกัด เริ่มต้นด้วยการเป็นสมาชิกแค่ 600 บาทตลอดชีพ ไม่ต้องต่ออายุสมาชิก สามารถสร้างสายงานธุรกิจได้เลยใน 110 กว่าประเทศทั่วโลก หลังจากนั้น ซื้อสินค้าในรหัสตัวเอง จะสะสมซื้อหรือซื้อครั้งเดียวเลยก็ได้ ไม่มีระยะเวลากำหนด เมื่อซื้อครบ 100 คะแนน ตัวคุณจะอยู่ในตำแหน่ง 2 ดาว มีโบนัสประจำตำแหน่ง 5% และเมื่อซื้อครบ 300 คะแนน คุณจะขึ้นเป็นตำแหน่ง 3 ดาวทันทีในเดือนนั้น พร้อมด้วยส่วนลดส่วนตัวถึง 40% ในตำแหน่ง 2 ดาว เมื่อคุณแนะนำคนใหม่ 1 คนเป็นสมาชิกในตำแหน่ง 2 ดาว คุณจะได้รับโบนัสแนะนำจากบริษัท 980 บาทต่อ 1 คน หากคุณอยู่ในตำแหน่ง 3 ดาว แนะนำคนใหม่ 1 คนในตำแหน่ง 3 ดาว คุณจะได้รับโบนัสแนะนำจากบริษัท 2,695 บาทต่อ 1 คน คุณสามารถแนะนำคนใหม่ได้ไม่จำกัดจำนวน และไม่จำกัดระยะเวลา และคุณจะรับโบนัสแนะนำจากบริษัทมากขึ้น เมื่อท่านอยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้น โดยไม่ต้องซื้อของเพิ่มหรือลงทุนซ้ำ แค่คุณแนะนำ 4 คนก็คืนทุน เป็นธุรกิจที่คุ้มทุนเร็ว ไม่มีความเสี่ยงเลย สินค้าได้ใช้ฟรี รายได้และรางวัลในอนาคตคือกำไรล้วนๆ เป็นธุรกิจที่ลงทุนครั้งเดียวตลอดชีวิต แค่ 300 คะแนนเท่านั้นเอง เมื่อคุณเป็นตำแหน่ง 3 ดาวแล้ว คุณสามารถขึ้นตำแหน่งเป็น 4 ดาวได้ โดยที่มีสมาชิกตำแหน่ง 3 ดาว 2 สายงาน และมีคะแนนสะสมรวมทั้งองค์กรเท่ากับ 2,400 คะแนน หรือมีสมาชิกตำแหน่ง 3 ดาว 3 สายงาน คะแนนสะสมรวมทั้งองค์กรเท่ากับ 1,200 คะแนน โดยที่สมาชิกตำแหน่ง 3 ดาวในแต่ละสายงาน จะเป็นใครก็ได้ อยู่ชั้นลึกชั้นไหนก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่คุณแนะนำเอง ไม่จำกัดระยะเวลาในการขึ้นตำแหน่ง และตำแหน่ง 1 ดาวถึง 4 ดาว ไม่มีการรักษายอดใดๆทั้งสิ้น ในทำนองเดียวกัน การขึ้นตำแหน่ง 5 ดาว 6 ดาว 7 ดาว และ 8 ดาว มีโบนัสส่วนลดส่วนตัวเพิ่มขึ้นในทุกตำแหน่งสูงถึง 40% และคะแนนทุกคะแนนจะถูกสะสมให้ตลอดชีพทั้งองค์กร ใช้ในการดันขึ้นตำแหน่งไม่ล้างทิ้ง รายเดือนหรือรายปี ตำแหน่งขึ้นแล้วขึ้นเลย ไม่ว่าแต่ละตำแหน่งจะมียอดคะแนนแต่ละเดือนเท่าไหร่ก็ตาม รายได้ของตำแหน่ง 8 ดาว จะอยู่ที่หลักแสนบาท และจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แล้วยังมีรายได้และรางวัลอีกมากมาย เช่น เมื่อคุณมีสมาชิกในตำแหน่ง 8 ดาว 2 สายงาน คุณจะขึ้นเป็นตำแหน่งสิงห์บรอนซ์รับรายได้เพิ่มอีกทางหนึ่ง คือส่วนแบ่งยอดขายจาก 110 ประเทศ กว่าแสนล้านบาทไปตลอดชีพ พร้อมท่องเที่ยวต่างประเทศฟรี และเมื่อคุณมีสมาชิกในตำแหน่ง 8 ดาว 3 สายงาน คุณจะขึ้นเป็นตำแหน่งสิงห์เงิน รับส่วนแบ่งยอดขายจาก 110 ประเทศ เพิ่มอีก รวมทั้งกองทุนรถหรู ซึ่งแจกไปแล้วกว่า 3,000 คน กองทุนเรือยอชต์ กองทุนเครื่องบินส่วนตัว กองทุนคฤหาสน์ซึ่งทุกกองทุน ให้แล้ว ให้เลย ให้ฟรีฟรี ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องผ่อน และยังสามารถแลกเป็นตัวเงินได้ ในแต่ละปี บริษัทแจกรางวัลพิเศษแต่ละรางวัลจำนวนมาก หลายร้อยรางวัล ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ทุกคนก็มีสิทธิ์ได้รับรางวัลเช่นเดียวกัน Together we share ท่านใดสนใจเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ในไทย ติดต่อผู้ที่ให้แผ่นซีดีนี้แก่ท่าน สมัครทำธุรกิจวันนี้ รับฟรี แผ่นซีดีทำงาน 5 แผ่น พร้อมโบรชัวร์แนะนำสินค้า ท่านสามารถทำงานได้ทันทีอย่างมีระบบกับทีมงานมืออาชีพ Just do it คำเตือน ทำธุรกิจกับทีมงานมืออาชีพ ต้องใช้ของแท้ แผ่นซีดีนี้เป็นส่วนหนึ่งของระบบการทำงาน โปรดสังเกตของแท้ต้องมีสกรีนหน้าปก ระวังผู้แอบอ้าง